ครอบครัวแม่วัลลีขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี น้องฝ้ายนะคะที่ท่านได้เมตตานะคะ จองออเดอร์ผลไม้ป้อนให้กับคุณแม่วัลลีนะคะ หนึ่งพัน คะแนนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาแม่พังวัลลีนะคะ ช่วยเหลือค่าอาหาร ก็ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี น้องฝ้ายนะคะ สุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมปรารถนา ขอบุญครั้งนี้สะท้อนย้อนคืนสู่ท่านนะคะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ประสบแต่ ความสุขนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ